วันที่ 17 มกราคม 2532 แต่ว่าวันนี้เป็นการบันทึกในรายการของวันที่ 13 มกราคม 2532 ขอโทษ เป็นรายการบันทึกของวันที่ 4 มกราคม 2532 คือเมื่อวันที่ 4 บรรดาท่านพุทธบริษัท วันนั้นอาการทางท้องเครียดมาก เมื่อพูดอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะสงสัย ว่าการพยากรณ์ต่างๆที่ท่านพยากรณ์ไว้ ว่าร่างกายจะดีขึ้น ทำไมจะมีอาการปวดอยู่อีก ก็ต้องขอตอบว่าขณะที่ท่านพยากรณ์ท่านก็บอกแล้ว ว่าร่างกายจะดีขึ้นแต่บางส่วนยังเป็นอยู่ ร่างกายจะดีจริงๆต้องปรับปรุงกันถึง2 ปีร่างกายจึงจะสมบูรณ์ สำหรับเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านด้านประสาทต่างๆของร่างกายที่ดีจริงๆทุกส่วนดีหมด เหลือไว้แต่ทางท้องส่วนเดียว เมื่อสมัยก่อนมันเสียทั้งร่างทั้งกายประสาททั้งร่างกายเสียหมด กินอะไรเข้าไปลำไส้ก็ไม่มีการดูดซึม ทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายทุกอย่างที่จะทำขึ้นมาได้ต้องอาศัยท้าวมหาราชช่วย เวลานี้ท้าวมหาราชท่านก็เบาคุมเฉพาะภายใน เรื่องทางท้องยังเป็นอยู่บรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ว่าอาการเป็นก็เบาลงน้อยอาการลง มันเป็นจริงๆเวลาประมาณ 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม จะมีอาการเครียดในตอนนี้แต่ความจริงแล้วกลางคืนทั้งคืนอาศัยไม่ได้เลย จะต้องนอนเกาะหลังเวลา 5 ทุ่มเสมอไปเพราะท้องถ่ายไม่ปกติ มันถ่ายจริงแต่ก็ถ่ายไม่หมดอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็เป็นเรื่องละกรรมลำบากอยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไร ส่วนอื่นมันดีได้แล้ว มาว่ากันถึงเมื่อคืนวันที่ 4 มกราคม 2532 คืนนั้นตอนหัวค่ำคือตั้งแต่ 4 โมงเย็นกว่าอาการเครียดจัด ในท้องร้อนมากร้อนมาถึงคอร้อนคล้ายๆไฟลวก ร่างกายทรุดโทรมเดินไปก็ซนไปเซมา เห็นท่าจะไม่ไหว ถ้าจะเรียกใครเข้ามาอยู่ใกล้ๆก็รู้สึกว่ามันจะเกิดความรำคาญ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไม่ได้เกิดประโยชน์ ที่คำว่าไม่เกิดประโยชน์ก็เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะมาอยู่ใกล้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ก็นอนทนทุกขเวทนาไปตามเรื่อง ขณะที่ร่างกายมีทุกขเวทนาอย่างหนักก็มีความรู้สึกว่า ความตายเข้ามาใกล้เต็มทีอย่างนี้ เราจะมีความประมาทอยู่เพื่อประโยชน์อะไร เราจะเกาะร่างกายในความจริงขึ้นที่ว่าร่างกายจิตใจไม่เกาะมานานแล้ว ถ้าจะถามว่าไม่เกาะทำไมต้องกินข้าว ก็ต้องขอตอบว่าพระพุทธเจ้าเองทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณก่อนใครๆเวลาที่ร่างกายยังไม่ตายเถอะ องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเสวยพระกยาหารเหมือนกัน คำว่าไม่เกาะไปให้จิตมันไม่เกาะ จิตมันมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ต้องตายแน่นอน และความตายเข้ามาในไม่ช้านี้แน่ เอากันแค่นี้นะ ถ้าจะถามว่าเจ็บไหมก็ต้องตอบว่าเจ็บปวดไหมต้องตอบว่าปวดกลัวตายไหม ถ้าใครจะมาฆ่าให้ตายนี่กลัว ถ้ามันจะตายเองกลัวก็ต้องตายไม่กลัวก็ต้องตาย ก็เตรียมตัวเพื่อตาย วิธีการเตรียมตัวเพื่อตายก็คือรวบรวมกำลังใจซึ่งมันก็รวมไม่ยาก ปกติใจมันรวมอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเห็นว่ามันไม่สวยทั้งหมด มันไม่มีอะไรสวยเป็นปกติคนก็ไม่สวย วัตถุก็ไม่สวยอะไรมันก็ไม่สวย จะดูความมั่นคงของคนคนก็ไม่มีความมั่นคงทุกคนก็แก่ไปทุกวันทุกคนก็ต้องตาย วัตถุก็มีการทรุดโทรมร่างกายเราก็จะพังร่างกายเราก็เป็นวัตถุส่วนหนึ่ง อันนี้จิตใจไม่ผูกพันมันในลักษณะนี้ จึงตัดสินใจว่าการอยู่ตรงนี้เต็มไปทุกขเวทนา ถอยออกจากร่างกายดีกว่า ก็เลยถอยออกจากร่างกายอย่าลืมนะ ว่าส่วนใดของบทที่สามและบทที่สองสอนคนอื่นเขาได้ตัวเองก็ต้องทำได้ ถอยออกจากร่างกายเข้าไปกราบพระท่าน ก็มีพระอยู่พระใหญ่สองสามองค์ จริงๆแล้วสององค์ ท่านอยู่เป็นประธาน แล้วต่อมาท่านก็มาอีกรวมทั้งหมดเป็น28องค์ กราบท่าน ก็คุยกับท่านว่าสถานที่นี้เต็มไปด้วยความสุขสำราญ สุขไม่มีทุกข์มีอารมณ์เบาต่างๆท่านก็ยอมรับ และกราบเรียนถามว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ท่านก็ตอบว่าเธอน่ะมีสิทธิ์อยู่แน่ แต่ว่าการเวลายังไม่ถึงขอถึงการเวลาก่อน ก็กราบเรียนท่านว่าไม่ได้รุกล้นเวลา ตามที่ปรารภมาก็คิดว่าถ้าบังเอิญร่างกายมันพังวันนี้ก็ขออยู่วันนี้ ท่านก็ยอมรับท่านบอกร่างกายมันพังจริงก็อยู่ได้เลย แต่ฉันคิดว่ามันจะไม่พัง ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าร่างกายมันจะต้องดีขึ้น เพราะงานข้างหน้ายังมีอีกมากงานที่ให้ทำยังมีอีกเยอะ ต้องทำเพื่อความสุขของบรรดาปวงชนผู้นับถือพระพุทธศาสนา เวลาเขาเข้ามาในเขตหนึ่งให้มีความสุขตามสมควร รายการที่สองเป็นการช่วยกำลังใจเกิดความเลื่อมใสอันนี้มีความจำเป็นต้องทำที่ให้เธอทำเพราะเธอมาจากพุทธภูมิ งานนี้เป็นงานของพุทธภูมิเธอต้องรับภาระ ก็กราบเรียนว่าภาระอันนี้รับมานานแล้วไม่เบื่อพร้อมที่จะทำแต่ขอให้ร่างกายดี ท่านก็ยืนยันบอกว่าร่างกายต้องดี จากนี้ไปมันมีทุกขเวทนาเครียดอีก 2-3 วันท่านบอกเลย อาการอย่างนี้จะปรากฏอีก 2-3 วันเมื่อถึงวันที่ 16 มกราคม 2532 อาการจะคลายตัว หลังจากวันที่ 16 ไปแล้วจะคลายเรื่อยๆไป แต่คำว่าหายเลยมันยังไม่หายเพราะว่ากฎของกรรมยังมีการบังคับอยู่ ยังอยู่ในขอบเขตแต่เบาขึ้นก็ชื่นใจ คุยกับท่านครู่หนึ่ง ก็หันมานั่งอยู่ที่บ้านพัก เห็นบ้านพักเต็มด้วยความสวยสดงดงามมันสวยมากขึ้นกว่าเก่าเยอะ มีอาการวิจิตรพิสดารมากก็มีความสดชื่นมีความสุขมีความสงัด เดินไปดูหลังโน้นก็ดีดูหลังนี้ก็ดีเดินบริเวณก็ตามมันมีแต่ความสุขสงัด เวลานั้นก็ปรากฏว่ามีคนหลายคนในแดนนั้นเปล่งปลั่งสวยสดงดงามผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างต่างก็มาเยี่ยม เขาไม่ได้มาเยี่ยมใคร เขามาเยี่ยมความมุ่งหมายอันดับสุดท้าย เขาดีใจว่าอันดับสุดท้ายที่ได้อยู่ที่นี่เหมือนกันเขาอยู่ในเขตนี้ ท่านผู้นั้นก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นภรรยาเก่าบ้างเป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นลูกบ้างเยอะแยะ ทุกคนมีความสุข จากประเดี๋ยวหนึ่งก็ปรากฏพระท่านมา ทั้งสององค์ ท่านมาถึงก็ประทับบนแท่นแท่นนี้ไม่ได้ตั้งไว้ในบรรดาท่านพุทธบริษัท ในแดนนั้นมีอะไรพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าสิ่งใดที่ควรสิ่งนั้นมันจะเกิดเองทันทีทันใด อย่างถ้าจะนั่งตรงไหนเราจะนั่งกับผ้าพื้นเนี่ยเขาบอกไม่ควร ต้องมีแท่นรับแท่นจะขึ้นมารับ เมื่อท่านมาถึงท่านก็บอกว่าคุณ เราไปเที่ยวสำนักพญายมกันเถอะ เพราะเวลานี้มีบุคคลสำคัญที่เราจำเป็นต้องช่วยไปอยู่ที่นั่น ถามท่านว่าใครท่านบอกไปเถอะฉันจะไปด้วย ก็เป็นอันว่าทั้งหมดเขายกขบวนกันมาสำนักพญายม มาถึงก็ปรากฏว่าคณะท่านท้าวมหาราชท่านอยู่เต็มอยู่แล้ว พอเข้าไปถึงที่นั่นท่านพญายมท่านก็ละงานของท่านเอามารับพระ ขอโทษดื่มน้ำ แล้วก็ท่านกราบแล้วท่านก็รายงานบอกว่าวันนี้มีคนสำคัญสองคน ที่ผ่านเข้ามาในสำนักของท่านแต่ความจริงไม่น่าจำเป็นจะต้องผ่านแต่ก็ต้องผ่าน เพราะเกิดอุบัติเหตุ ถามท่านว่าใครท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อน ก็จะสั่งเจ้าหน้าที่บอกไปนำคนนั้นเข้ามา ลัดคิวมาเลยไม่ต้องรอคิว คือการสอบสวนนั้นเขาต้องรอคิว บุคคลนั้นเข้ามาก็ปรากฏว่าเป็นคนหนุ่มหนุ่มมาก อายุประมาณ20 ปีเศษๆเป็นคนขาวโปร่งหน้าตาดี ถ้าเดาๆนะก็จริงถ้าไม่เจอหน้าก็จะเดาที่มันมีเชื้อจีนนิดๆจะดูพ่อดูแม่ของเธอก็เป็นคนขาวเป็นคนโปร่งเขาไม่ใช่เชื้อจีน พอเข้ามาถึงแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทำการสอบสวน ไม่เหมือนคนอื่น เขาส่งมาให้พญายมเลย พญายมก็ส่งออกมานอกคอกเอามานอกคอกที่พวกเรานั่งกัน พระท่านนั่งกัน เธอก็ก้มลงกราบพระ ก็มากราบอาตมาและกราบทุกๆท่านกราบรวม ที่มาอยู่ที่นั่นเพราะที่นั่นตั้งแต่จาตุมาราชขึ้นไปเป็นเทวดาและทุกชั้น พญายมท่านก็ถาม ท่านบอกว่าเธอน่ะเวลาตาย ไม่ได้นึกถึงพระหรือ เธอคนนั้นก็ตอบว่าไม่ได้นึกถึงเขารับ ท่านถามว่าทำไมจึงไม่นึกถึงเพราะเธอตั้งใจจะเป็นพระใช่ไหม เธอก็ตอบว่าตอนต้นตั้งใจจะเป็นพระครับ ก็เลยถามทวนถอยหลังอาตมาถามแทรกนิดหนึ่ง เขาบอกว่าขอให้เธอเล่าประวัติความเป็นมาที่ เธอก็เล่าประวัติความเป็นมาว่าเธออายุ23 ปี ตั้งใจจะบวชพ่อกับแม่เตรียมเครื่องครบชุดแล้ว อีก2 วันจะถึงวิธีเข้าอุปสมบท เธอก็ตั้งใจแน่ๆว่าจะบวชสัก1 พรรษาเป็นอย่างน้อย หรือไม่เช่นนั้นก็ถึง3 พรรษา ถ้าสามารถบวชได้ตลอดก็จะบวชตลอดพ่อแม่ก็อนุญาตแล้ว เธอที่กะไว้น้อยก็หมายความกะไว้น้อยจะตั้งหน้าตั้งตาทำความดีให้มาก คิดว่าพรรษาแรกจะเป็นภาษาฝึกฝนตนเองให้ตั้งอยู่ในขอบเขตของพระธรรมวินัย ถ้าสามารถทรงตัวได้ก็จะอยู่ถึง3 พรรษา ถ้า3 พรรษาไปแล้วถ้าไม่สึกจิตใจพร้อมเต็มเปี่ยมเต็มใจในการอยู่มีธรรมปีติพอสมควร ก็จะอยู่ตลอดชีวิตเธอตั้งใจไว้อย่างนั้น แต่ว่าก่อนจะตายจริงๆออกไปทางหลังบ้าน ไปเพื่อจะหาเพื่อนเวลานั้นถูกงูเห่ากัด งูเห่ากัดพิษมาแล่งเข้าทางกายมันเจ็บปวดมากเธอบอกงั้นตอนนั้นไม่ได้นึกถึงอะไรเลย อาการที่คิดว่าจะบวชก็ไม่ได้นึกถึง พระก็ไม่นึกถึงมันมีแต่ปวดอย่างเดียว ในเมื่อมันมีแต่ปวดอย่างเดียวเขารักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายในที่สุดไม่ช้าก็ตายไม่ทันข้ามคืนเธอก็ตาย เวลาที่ตายก็ปรากฏว่าพบคน4 คนนุ่งแดงห่มแดง เธอก็ชี้ไปที่เทวดา4 องค์ ก็เลยบอกว่าท่านทั้ง4 องค์นี้ไปรับครับ เวลาไปรับท่านก็รับด้วยดีให้เดินตามมาเฉยๆไม่มีการบังคับไม่มีการขู่เข็น มาถึงก็มารอการสอบสวนอยู่ที่นี่3 วันของมนุษย์ แล้วพระคุณเจ้าก็มา วันนี้ผมดีใจมาก จิตใจผมอยากจะบวชพระแต่ผมก็ไม่ได้บวช แต่วันนี้ผมมีโอกาสได้นมัสการพระที่มีความสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาทั้ง2 องค์ ท่านที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ตัวอาตมานะมีพระอีก2 องค์ ที่มีความสำคัญมากในพุทธศาสนาเธอหันไปกราบ เธอเมื่อกราบพระท่านก็ยิ้ม และเธอก็บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะนำไปไหนก็พร้อมจะไปครับ ในเมื่อได้มีโอกาสได้กราบพระที่มีความสำคัญตามความตั้งใจแล้ว พญายมท่านก็บอกว่าอานิสงส์ในการบวชของเธอมี การเข้ามาที่นี่ไม่ได้หมายความว่าต้องไปนรกทุกคน เป็นดินแดนที่ช่วยคนไม่ต้องการให้ลงนรก ถ้าใครคนใดคนหนึ่งนึกถึงบุญอย่างใดอย่างหนึ่งแม้แต่อย่างเดียวได้ที่นี่ก็ปล่อยไปสวรรค์ก่อน หลังจากนั้นเธอก็พญายมก็บอกว่าต่อจากนี้ไปหมดภาระของฉัน หน้าที่แห่งการควบคุมเธอไม่มี ตอนนี้ไปเธออิสระไปได้ตามกำลังบุญของเธอ บรรดาท่านพุทธบริษัท พอพญายมพูดตอนนั้นร่างกายของเธอเปลี่ยนทันที เปลี่ยนจากความเป็นคนเป็นเทวดามีความสวยสดงดงามมากมีชฎาแหลมเปียบ สดทรงดีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสดชื่น หลังจากนั้นไปก็มีเทวดาสี่องค์อีกสี่องค์ต่างหากแต่งตัวสวยงามมากมีชฎาพร้อม แพรวพราวปริยับก็นำเธอไป ส่งที่วิมานของเธอบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เวลานั้นพระท่านก็ไปด้วยทุกคนก็ไปเทวดาก็รู้สึกแห่ไปเป็นขบวน วิมานของเธอกว้างใหญ่ไพศาลมากมีความสวยสดงดงามเป็นพิเศษ หลังจากนั้นเมื่อกิจการเรียบร้อยแล้วพระถึงก็ตรัส ถามพระถึงบอกว่าการคนที่คิดจะบวช แต่เขายังไม่ได้บวช อารมณ์นี้เป็นมหากุศลใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่ กราบเรียนถามนะว่าอานิสงส์การบรรพชาอุปสมบทการบรรพชาเขาจะได้ไหม ท่านก็ตอบว่าการอานิสงส์อุปสมบทการบรรพชาบรรพชาเนี่ยเขาได้สมบูรณ์แบบ กราบเรียนท่านว่าด้วยความสงสัยจริงๆความสงสัยจริงไม่ได้พูดกับท่านนะนี่พูดให้ท่านหลายฟัง ว่าอาตมานี่สงสัยว่าคนมันยังไม่ได้บวช จะได้อานิสงส์บรรพชาครบถ้วนเหมือนคนบวชไหมท่านบอกได้ครบ เขาตั้งใจว่าจะบวช แล้วเขามีการเตรียมการแล้วทุกอย่าง แต่ทั้งการตัดสินใจเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าถ้าบวชปีแรก จะทำให้ดีที่สุด ถ้าดีสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจะอยู่ให้ครบ3 ปี ถ้า3 ปีดีสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจะอยู่ตลอดชีวิต เขาตัดสินใจเด็ดขาดนี่ถือว่าบวชใจแล้ว บวชแต่ร่างกายใจใจไม่บวชนี่ลงนรกนับไม่ถ้วน แต่คนที่บวชใจร่างกายยังไม่บวชไปสวรรค์ปณิพานนับไม่ถ้วนเหมือนกัน เมื่อท่านตรัสอย่างนั้นก็หมดสงสัย ก็รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องนี้ก็ไม่ต้องคุยกันมาก เป็นแต่เพียงบอกว่าคนที่ตั้งใจจะทำบุญ ทุกคนตัดสินใจแล้วว่าทำบุญอานิสงส์ย่อมได้ อย่างเปสการีธิดา เธอทำบุญแล้วคนนั้นทำบุญแล้วนิสาตกีเทพธิดาเตรียมแล้วแต่ยังไม่ได้ทำบุญ ตายจากความเป็นคนเป็นนางฟ้าทันทีมีวิมานอยู่ทันที สำหรับคนที่ตั้งใจจะบวชก็เป็นการบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาพร้อมแล้วในการบวช ไม่ใช่สักแต่ว่าคิดว่าจะบวชแต่การบวชไม่ได้บวชตามประเพณี การบวชตามประเพณีนี่ไม่แน่ในอานิสงส์ ตัดสินใจตามนี้แล้วพระจะบอกอานิสงส์สมบูรณ์แบบนี่เป็นรายที่หนึ่ง ต่อมาท่านพระท่านบอกกลับไปที่เดิมใหม่ไปที่สำนักพญายม พอกลับมาอีกเวลานี้เวลาเหลือ8 นาทีบรรดาท่านพุทธบริษัท มาถึงแล้วพญายมก็รายงานบอกว่ายังมีคนที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่ง ก็เรียนถามนั้นบอกว่าถ้าคนนั้นเป็นใคร ท่านจะนำเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ขาโปร่งรูปร่างหน้าตาดีอายุ4 ขวบ ออกมาท่านบอกว่าเด็กหญิงคนนี้เป็นโรคท้องร่วงตาย ตายเมื่อวานนี้เองเพิ่งตายใหม่ๆอยู่ไม่ไกลนัก ถามได้บอกว่ามีความสำคัญยังไง ท่านบอกว่าเป็นหน้าที่ของพระท่านจะบรรยาย ก็เมื่อนำเด็กหญิงคนนี้มาแล้วเด็กหญิงคนนี้มาก็เข้าไปไหว้พระท่าน เธอไหว้เรียบร้อยจริยาดีมาก สงบเสงี่ยมเรียบร้อยก็หันมาไหว้อาตมาพร้อมกับไหว้เทวดาทั้งหลาย หลังจากนั้นแต่เด็กคนถามเด็กเล็กคนนี้ว่าหนูเกิดที่ไหน เธอก็ตอบว่าเกิดไม่ไกลจากวัดท่านเท่าไรเจ้าค่ะ ระยะทางไม่เกิน100 กิโลเมตร ความจริงเธอบอกจังหวัดบอกบ้านที่อยู่เหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ว่าตามระเบียบเสียงมาบอกว่าสงวนไว้ อย่าบอกที่อยู่แน่นอน เราไม่ใช่พระโมคคัลลา ขอโทษวันนี้ก็ได้ใหม่ๆมากคอแห้งช่วงหลังนี่ ก็เป็นว่าถามว่าหนูเป็นโรคอะไรตาย เธอบอกเป็นโรคท้องร่วงตาย ถามว่าหนูเมื่อขณะที่ตายหนูคิดอะไร เธอตอบว่าหนูเคยไปถวายสังฆทานกับแม่ หนูเคยไปเจริญกรรมฐานกับแม่ พอเธอพูดเท่านี้ก็ตกใจ แล้วนึกขึ้นมาได้เห็นภาพเด็กเล็กๆอายุประมาณ4 ปี ถ้าทางสุภาพเรียบร้อยทำงานทุกสั่งทุกสิ่งเรียบร้อยมาก แต่ทุกอย่างที่ทำออกมาและทุกอย่างปกติหมด ไม่มีอะไรต้องเตือนกัน อย่างที่ว่าหนูน้อยคนนี้ทำไมอายุน้อยนัก ถ้าถามว่าเวลาหนูจะตายหนูคิดอะไร เธอบอกว่าเวลาก่อนที่ขณะก่อนป่วยเนี่ยชอบเจริญกรรมฐานไปเที่ยวโน่นไปเที่ยวนี่ แต่เวลามันป่วยจริงๆก็นึกไม่ออก ท้องมันเดินมากมันร้อนในท้องแล้วก็ปวดท้องมาก จิตก็คิดอยู่แค่ปวดท้องอย่างเดียว เมื่อถึงเวลาจะตายด้วยเสียงตึงตังคงครามตกใจนิดหนึ่ง จิตก็ออกจากร่างเห็นลุงทั้งสี่ลุงไปยืนรับ ลุงคนหนึ่งจำนวนสี่องค์ก็ออกเขาเอาอุ้มบอกหนูไปกับลุงเถอะลุงจะมารับไป ลุงใจดีหนูอุ้มลุงอุ้มหนูหนูก็กอดคอลุง ลุงก็นำมาหาลุงใหญ่ แล้วลุงใหญ่ให้ไปพักตนโน้นในกลุ่มคน กลุ่มคนที่พักไม่ใช่พักแบบทรมานเขาไม่มีโซ่ไม่มีตัวเป็นอิสระทุกอย่าง มีความสุขพอทุกคนแต่ไม่มีอาหารกิน ก็ถามพระแต่ว่าเด็กคนนี้มีความสำคัญหรือท่านบอกมีความสำคัญมาก เพราะเด็กคนนี้ถ้าอยู่ต่อไปเบื้องหน้า ถ้าอยู่เป็นมนุษย์นะ ก็จะสามารถตัดสังโยชน์ห้าได้ ฟังแล้วอายเด็ก ว่าไอ้หนูน้อยตัวเล็กๆเท่านี้ต่อไปเบื้องหน้าเธอจะตัดสังโยชน์ได้รูปร่างหน้าตาเธอก็สวย สวดทรงก็ดี แต่ว่าที่จะจำเป็นต้องตายนี้เพราะบุญช่วยให้ตาย พอท่านตัดแบบนั้นก็ตกใจ จึงกราบเรียนถามว่าเป็นเพราะอะไรบุญช่วยอาจจะมีชีวิตอยู่นาน ท่านก็บอกบุญช่วยบุญคือ ที่จะสามารถตัดสังโยชน์ได้แต่มันมีสองรายการคือว่าหนึ่ง อานิสงส์เต็มพร้อมในการตัดสังโยชน์และประการที่สองเธอขาดอธิษฐานบารมี ถ้ามีอธิษฐานบารมีหวังตั้งใจพระนิพพานมาในชาติก่อนไว้เสมอเสมอเธอจะยังไม่ต้องไม่ตาย เพราะว่าเธอจะสามารถอยู่ตัดสัญญาได้แต่ว่าเธอขาดอธิษฐานบารมี ในเมื่อขาดอธิษฐานบารมีรูปร่างหน้าตาเธอก็สวยสวดทรงก็ดีจริยาก็เรียบร้อย ฐานะบิดามารดาก็ดีย่อมไปที่ต้องตาต้องใจของคน ฉะนั้นกามคุณสามารถจะเบียดเบียนเธอ ซึ่งจะไม่สามารถมีโอกาสเข้าตัดสัญญาได้ ในเมื่อบุญใหญ่เห็นว่ามีความสำคัญอย่างนี้เข้ามาตัดให้เธอตาย ถามว่าเธอตายเธอแล้วเธอสามารถจะตัดสัญญาห้าประการได้ไหม ท่านก็บอกว่าตัดห้าได้แล้วก็ตัด10ได้ด้วยต่อไปข้างหน้าเพราะอะไร เพราะการเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมหรือเป็นนางฟ้าก็ตามมีโอกาสที่จะบำเพ็ญกุศลต่อ เทวดากับพรหมนี้ฟังเทศจากพระอริยเจ้าก็ตามฟังเทศจากพระพุทธเจ้าก็ตาม บรรลุมรรคผลนับไม่ถ้วนมากกว่าคน เด็กคนนี้ตายด้วยกำลังกุศลด้วยกำลังกุศลสนับสนุน จึงมีความจำเป็นต้องมารับ ในการมารับวันนี้ก็มาครบถ้วนอย่างฉันเป็นต้นศาสนาตัวท่านนั้นพระอาตมานะ เป็นต้นศาสนาก็ท่านก็มารับ พระอริยสาวกที่เป็นอรหันต์ก็มามากเป็นสกอนาคามีก็เยอะเป็นสกิทาคามีก็เยอะเป็นโสดาบันก็เยอะ เป็นเทวดาหรือพรหมฌานโลกีก็มาก รวมความว่ามาพร้อมกันทั้งหมดอย่างนี้บุญเธอใหญ่จึงต้องมากัน ในเมื่อเธอเป็นนางฟ้าก็ตามเป็นเทวดาก็ตามเธอต้องเป็นนางฟ้า บุญบารมีนี้ส่งผลให้เธอเป็นคนที่ไม่ประมาท จะสามารถปฏิบัติตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็มาพูดกันเรื่องความตายอีกแต่ตายดี คนแรกตั้งใจจะบวชตายแล้วก็ดี เด็กน้อยคนนี้แม้จะเป็นเด็กเล็กเคยเห็นถวายสังฆทานเป็นปกติมากับแม่ขอเดียว หมายความว่าต้องขออิสระ พ่อกับแม่ถวายแล้วเธอต้องถวายอิสระเป็นส่วนตัว และเด็กหญิงคนนี้เจริญกรรมฐานคล่องมากเคยเรียกมาถาม จำหน้าได้นะอยู่ใกล้ๆไม่ไกลนะก็ไม่เกิน100 กิโลเมตร เคยเรียกมาถามเธอเวลานั้นมีวันหนึ่งมีคนเขาเกิดสงสัยในการเห็นนั่นเห็นนี่เห็นไม่เห็นสวรรค์นรก สงสัยสวรรค์นรกพรหมโลกตายแล้วมีเกิดจริงไหม ก็เลยเรียกเด็กคนนี้มาถามเธออธิบายได้คล่องมาก ถามเธอต้องวิธีปฏิบัติเธอได้อะไรบ้างเล่าให้ฟังที่ เธอก็เล่าให้ฟังตามที่เธอพบมาทุกอย่าง เป็นเหตุให้ผู้ใหญ่คนนั้นในขณะนั้นหมดสงสัยและเพิ่มสงสัยก็ไม่ทราบเธอก็เลยนิ่ง อรบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง จะพูดต่อไปก็ไม่ไหวแล้วขอทุกท่านถือว่าการปฏิบัติตามที่เขาผ่านมาแล้วนี่นะ เรื่องที่กล่าวมาแล้วนี่เป็นประโยชน์หากว่าท่านจะนำไปใช้บ้างก็จะดี ในที่สุดนี้เวลาเหลือไม่ถึงครึ่งนาทีบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี